สวัสดีครับ เปิดตัวกันไปแล้วนะครับสำหรับตัว ZV-1 Mark II นะครับ
Vlog Camera ZV-1 Mark II.
เปิดตัวแต่ยังไม่เปิดราคายังไม่มีราคาไทยแต่มีราคาเทศนะครับ ราคาอยู่ที่ 900 เหรียญนะครับ ตีเป็นเงินไทยคร่าวๆก็ประมาณ 31,100 นะครับ ซึ่งแพงนะ ขอกลับคำนะ ถ้าใครดูคลิปพี่เมื่อวานนะ พี่จะบอกว่า Sony เป็นกล้องที่น้ำหนักเบาในสเปคที่เท่ากันแล้ว ราคาก็ยังเบาด้วย แต่ถ้าราคาขนาดนี้ไม่เบาเลยนะครับ รู้สึกว่าราคาแต่ละตัวที่ออกมาใหม่เนี่ยอัพขึ้นเรื่อยๆเลยนะ อย่าง ZV-E1 เนี่ย 70,000 กว่าเลย ถ้าตีไป 30,000 เนี่ยแพงนะครับ เพราะว่าตัว ZV-1 เรียกว่า Mark 1 เลยกัน ตอนแรกมันไม่มีสกุลเนาะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 22,990 บาทนะครับ เลขตัวหนึ่งที่สเปคใกล้กัน เป็นรุ่นน้องแล้วกัน ตัว ZV-1F ก็อยู่ที่ 17,990 ขออีกตัวหนึ่งเหมือนอีก step หนึ่งถัดไปที่สามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้แล้วกัน อย่างตัว ZV-E10 เนี่ยราคาก็อยู่แค่ 25,990 แต่พอมาเป็น ZV-1 Mark II เนี่ยถ้าแพงกว่า ZV-E10 ก็น่าคิดนะ น่าคิด
ZV-1 Mark II is designed for all vloggers. You will never miss your special moment.
สิ่งที่พี่ดูแล้วก็ได้วิเคราะห์นะครับมีอยู่ 5 อย่างหลักๆนะครับที่เปลี่ยนไปอย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือในเรื่องของเลนส์นะครับ
Let's capture your life and emotions wider.
ตัว ZV-1 นะจะเป็น 24-70 นะครับ f 1.8 ถึง 2.8 แต่ตัวใหม่นะครับ ZV-1 Mark II เนี่ยเป็นเลนส์ที่มุมกว้างกว่านะครับ 18-50 f 1.8 เหมือนกัน แต่ลื่นไหลไปถึง f4 ไปถึง f4 เลยนะครับ 1.8 ถึง 4 มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือได้เลนส์ที่มุมกว้างขึ้น ตอนนั้นที่เป็น ZV-1 Mark 1 พอเปิดกันสั่นแบบ Active ก็มีคนติว่าแบบเฮ้ยมันแคบไปไหมกับเลนส์24 นะครับ พอมาเป็นเลนส์18 มิลก็ได้มุมที่กว้างขึ้นนะครับ แต่ถ้าซูมไปที่ 50 เนี่ยกลายเป็น f4 เนี่ยก็กินแสงไปนิดนึงนะครับ ถ้าตัว ZV-1 ตัวเดิมนะครับ ถึงแม้จะซูมไปที่ 70 ก็ยังได้ที่ f 2.8 ไม่ถึง 4 นะครับ ช่วง 50 มิลและ f4 นี่ก็ถือว่ากินแสงเยอะไปหน่อย แล้วก็อย่างที่ 2 ที่มีการอัปเกรด อันนี้เขาเรียกว่าอัปเกรดเลยนะ ก็คือตัวไมค์ที่เป็น 3 ก้อนของเขาอะที่อยู่ข้างบน
And yeah, I think that it's good.
Either gonna be Shinjuku. Hey!
ก็คือเขามีฟังก์ชันแบบ Omni All Direction นะครับ คือไมค์รอบทิศทางนะครับ เวลาบันทึกวิดีโอนะครับ เวลาบันทึกเสียงเนี่ย มันก็จะรับเสียงรอบทิศทาง เขาก็มีฟังก์ชันแบบ front กับ rear ให้เลือก คือ front คือไมค์ข้างหน้า rear คือข้างหลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ดีนะ เป็นการอัปเกรดที่ดีสำหรับงาน vlog จริงๆนะครับ อันนี้คือเราสามารถควบคุมทิศทางของไมค์ของเราได้เอง อันที่ 3 ที่ โซนี่พัฒนาแล้วนะครับ ระบบ touch screen หน้าจอที่เขาเรียก fully touch screen นะครับ
Capture a selfie more easily with vari-angle screen and touch control.
ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะก็จะมีแค่ touch สำหรับโฟกัสกับ touch สำหรับถ่ายภาพ ก็คือกดเพื่อให้โฟกัสกับกดเพื่อให้ถ่ายภาพได้ แต่ตอนนี้คือเป็น fully touch screen ที่สามารถเลือกเมนูโน่นนี่นั่นได้แล้ว ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีนะครับ ส่วนอันที่ 4 เหมือนเป็นสิ่งเล็กน้อย แต่มันก็ไม่เล็กน้อยนะ คือมันเป็นเรื่องจุกจิกกวนใจอ่ะ ก็คือตัวเมาส์ tripod นะครับสำหรับต่อกับขาตั้ง คือก่อนหน้านั้นมันอยู่ใกล้กับตัวฝาเปิดแบตเตอรี่ มันไม่ใช่แค่ฝาเปิดแบตเตอรี่อย่างเดียว มันเปิดสำหรับใส่แบตเตอรี่กับใส่ memory card อ่ะ อย่างถ้าเวลาแบตหมดหรือการ์ดเต็มอะไรเงี้ย เวลาจะเปลี่ยนก็คือต้องถอดขาตั้ง อย่างไอตัวขารีโมทที่เขา present ว่ามาใช้งานด้วยกันใช่ไหม
You will never miss your special moment.
ยังไงมันก็ต้องถอดออกอะพอถอดออกคือมันเสียเวลา ตอนนี้เขาก็เลยย้ายนะย้ายจุดเมาส์ tripod เนี่ยให้มันออกมาอยู่ข้างๆ จริงๆ ถ้ามองแล้วก็เหมือนตัว ZV-1F นะ มันอยู่ข้างๆแล้วอะเวลาแบตหมดหรือเวลาการ์ดเต็มเนี่ยก็ไม่ต้องถอดขาตั้งแล้วคือเปิดฝาแล้วก็เปลี่ยนแบตเปลี่ยนการ์ดได้เลย แล้วก็อย่างที่ 5 นะครับ มีหลายคนเข้าใจผิดนะครับ ระหว่าง Cinematic Vlog นะครับ
Cinematic vlog settings enables impressive look and feel with cinematic aspect.
เป็นแค่การทำกรอบที่เป็น Cinematic นะครับ ฟึบเข้ามาแบบทำกรอบให้เป็นแบบ Cinema ไม่ใช่ Picture Profile นะครับ คนเข้าใจผิดระหว่างตัว S Cinetone S Cinetone เป็น Picture Profile นะครับ
S-Log3 Gamma Curve and S-Gamut 3.Cine Color Mode allow creative grading.
ซึ่งมีหลายคนคาดว่าและหวังว่ามันจะมาอยู่ในตัว ZV-1 Mark II จริงๆ แล้วมันไม่มีนะครับ มันไม่มี S Cinetone นะครับ แต่มันมี Cinematic Vlog ที่ crop ภาพให้ crop ภาพแบบบนล่างให้เป็นแบบให้เหมือนหนังอะตัว Picture Profile S Cinetone ที่มีอยู่ใน ZV-E1 เนี่ยก็ยังอยู่ในนั้นนะครับ ยังไม่ได้ตกทอดลงมาสู่รุ่นของ ZV-1 Mark II นะครับ หลายคนยังเข้าใจผิดว่ามันเป็น S Cinetone มันไม่ใช่ S Cinetone นะครับ แต่พวก Creative Look อะไรพวกนี้ก็ยังมีนะครับ ส่วนอื่นๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ถ่ายภาพได้ 20.1 ล้านพิกเซลนะครับ วิดีโอ 4K 30p Full HD 120p นะครับ
4K images have breathtaking detail, even in lower light.
มีพอร์ตไมค์นะ อ๋อ แล้วก็ตัว Hot Shoe นะครับ ตัว Hot Shoe เป็น Multi Interface นะครับ ที่สามารถต่อไมค์ของ Sony ที่แบบไม่ต้องใช้สายได้นะครับ เป็น Multi Interface ไม่ใช่แค่เอาไว้ใส่ตัว Wind Muff กันลมเฉยๆนะ มันเป็น Multi Interface ที่สามารถ Connect กับไมโครโฟนได้นะครับ อย่างตัวไมค์ ECM G1 ของ Sony ที่เป็นแบบตัวเล็กๆ ที่มีจุดสัมผัส ก็สามารถนำมาต่อใช้กับตัว ZV-1 Mark II ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องต่อสาย แต่ถ้าเป็นไมค์แบรนด์อื่นที่ไม่ได้เป็นระบบ interface ด้วยกันนะครับ ก็สามารถเสียบสายไมค์ได้ เพราะว่าตัวนี้ก็มีช่องเสียบไมค์ให้
Simply connect the camera to smartphone with the USB cable sold separately to use it as webcam.
นอกจากนั้นก็มี USB-C นะครับที่สามารถชาร์จได้ มี Micro HDMI นะครับ
When the camera recognizes the eyes, the real-time eye autofocus will continue to track the eyes.
มี Real Time Tracking มี Product Showcase มี Defocus นะครับ แล้วก็ ND Filter ก็ยังมีนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็เหมือนเดิมขนาดน้ำหนักเท่าเดิม แต่ถ้าเพิ่มราคามาขนาดนี้นะ จาก 22,000 กลายเป็น 30,000 เพิ่มมา 8,000 เพิ่มมาอีก 8,000 เลยนะ เยอะนะ เพราะว่าจริงๆ ก่อนหน้านั้นก็ยังมีคนคาดหวังว่าจะมี S Cinetone เหมือน ZV-E1 ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวกันสั่นในตัวก็คาดว่าจะมีก็ไม่มีนะครับ ก็ยังเป็น Active Stabilizer ก็ยังเป็นระบบกันสั่นแบบดิจิตอลเป็นแบบ Active
Active mode stabilizes footages smoother when shooting while moving.
เวลากด Active On ก็ crop เข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าพูดกันแบบตรงๆนะก็คือเหมือนซื้อเลนส์อะถ้าเทียบ 3 ตัวนะ ZV-1 ก็เหมือนเราซื้อเลนส์ 24-70 f 1.8 ถึง 2.8 ZV-1F ก็เหมือนเราซื้อเลนส์ fix 20 มิล f 2 แล้วก็ถ้าตัวใหม่เนี่ย ZV-1 Mark II เนี่ยก็เหมือนเราไปซื้อเลนส์ 18-50 f 1.8 ถึง 4 แค่เป็นเลนส์ที่มีกล้องติดแถมมาให้ ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แล้วก็รอดูในเรื่องของราคานะว่าราคาที่ออกมานะครับจะเท่าไหร่จะ 31,100 ไหมอย่างที่คาดไว้ หรือใครที่กำลังอั้นกำลังรอนี่อาจจะกลับไปซื้อตัว Mark 1 เหมือนเดิม หรือซื้อ ZV-1F ที่เป็นเลนส์ fix หรืออย่างตัวที่พี่ใช้อยู่เนี่ยครับ ZV-E10 ก็ลองคิดดู โอเค ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ